ไม่กินพรุ่งนี้
กินพรุ่งนี้
กินพรุ่งนี้ด้วยก็ได้ วันนี้ก็ได้วันนี้ลูกนึง
อ่าโอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้
เออ
ว่าจะบ้านนอก
มามาดูคิวนี้กลับบ้านป่ะครับ
กลับไปฝากไอ้ผู้เฒ่า
อ๋อ
เอาไปครับพวกเราโอเค
ไปฝากเขา
ทุเรียน ออกจากร้านผมรับประกันทุกลูก
จ้ะ
โอเคนะ
หนูซื้อเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยอร่อยไงก็เลยร้านเจ้าที่เคยกินเขาไม่มาวันนี้
อืม
ทุเรียนตอนนี้มัน
ต้องร้านป๋าอ้วนครับเนี่ย
ทุเรียนมันก็ถามว่าดีไหมดี ถ้ามันดีมันก็ดีหมดถ้าไม่ดีก็คือไม่ดี
นี่ดู
นี่เนื้อกรอบนอก เอาเอาประมาณนี้ไปกินพรุ่งนี้
ชิมเลย
ครับ
ชิมก่อน
ให้กิน
ให้กิน
ขอให้ชิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ลองดูครับผมลองดูลองดูลองดู
อ๋อขอบคุณค่ะ เอาพี่เอาผู้ใหญ่ไปไป
มันจะหามหน่อยนะลูกนั้น
มันจะหาม
อ่ะอร่อยอร่อย
นี่ถ้ากินลูกนี้กินตัวกินตัวนี้วันนี้แกะเลย
อ๋อโอเคค่ะโอเคเอาลูกนี้เลยค่ะ
นี่ลูกนี้แกะ
เอากลับบ้านกี่ลูก
อร่อยอ่ะพี่เหยาซื้อกินด้วยได้ไหมอ่ะ
<laughs> หอม ลูกค้าบอกถูกใจ
ได้หมดเลย
เดี๋ยวลูกนี้เดี๋ยว
นี่เป็นกลยุทธ์ในการขาย
พรุ่งนี้สองลูก
กินพรุ่งนี้สองลูก
เอายัง
ยัง
เอาอีกค่ะ
เดี๋ยวลูกนี้ ลูกนี้ยังไม่
ตรงนี้ก็เอา
รวม
ลูกนี้เอาลูกนี้กินวันนี้ลูกนี้จะให้ปอก
เอาเพิ่มอีกลูกนึงเป็นสี่ลูกกับลูกค่ะ
ลูกนั้นอ่าเป็นสี่ลูก
เอาปูใหญ่ๆสวยๆหน่อย
ลูกค้าบอกจะเอากลับต่างจังหวัดนะครับทุกคน
เอาตั้งทีละสองลูกก็ได้
เออแปดห้าเก้า
ผมก็ต้องปอก
ครับไม่ต้องปอกสามลูก
แม่ครับเดี๋ยวอีก
จะจากกระบะที่รถมันอีกเรื่องเปิดบานเงินดีครับ เก้าสามสาม
เอาอีกสองก็ได้เป็นหกลูกค่ะพ่อค้า
หกลูก
ลูกจะบอกเอาไว้นี่
ครับ
เอาลูกบอกให้กินลูกนึงนั่งรถกลับ
ไปเนี่ย เตรียมไว้แล้ว
<laughs>
คัดคัดผู้มาอ่ะคัดผู้มา
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
เพชรบูรณ์จ้ะ
บ่อ๋อยุ่งเทพ
กรุงเทพนี่แหละกลับเพชรบูรณ์
อ๋อที่กลับเพชรบูรณ์วันหยุด
จ้ะเพชรบูรณ์
เมื่อเช้าหรือว่าผมก็กลับไปแล้ว
ครับ
นี่นี่นี่
วันหยุดต่อเนื่อง
ต้นน้อยแท้เอาบัก
บักงี้แต่งี้บ่ได้เนื้อก็จะเอาเด้อ
ลูกนี้ ไงมันก็บ่ได้เนื้อคือกันลูกนี้ก็ได้ทั้ง
นี่นี่เอาเอาเนื้อนี่เอาเนื้อนี่
จ้ะ
แต่งี้บ่ได้นี่บ่ได้
เนื้อมันจะสวยไหมพ่อค้า
เนื้ออย่างนี้เลย
โอเคโอเคจ้ะ
ใช่
ไม่นานเด็ก
ลูกลูกใกล้ๆพ่อค้าจ้ะลูกนั้นดีไหม ลูกนั้นน่าสนใจลูกนั้นจ้ะ
ลูกนี้
ครับ
เดี๋ยว
ใหญ่
หูเป็นไง
ผมขอเช็คเนื้อนิดนึงนิดเดียว
ๆจ้ะจ้ะ
สำหรับลูกนี้นะ
ป๋าบ่มั่นใจ
ขอเช็คเนื้อนิดเดียว
นี่ของแท้แก
ปิดเองดูอย่างนี้ นิดเดียวดูนิดเดียวเดี๋ยวดึงปิดไว้นะ ไม่ต้องกลัว
ค่ะค่ะเหลืองอร่อยอร่อยอย่างเงี้ย
เออ
เนื้อเหลืองอ่ะ
เออใช่ครับ
อร่อย บางเจ้าซื้อไปเหมือนทุเรียนอ่อนอ่ะไปบ่มขายอย่างนี้เร่งให้มันสุก
อ๋อ ครับ
ไม่ไม่อร่อยเลย
มานี่เลย อันนี้หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่
ไม่เอา
สามหก หกลูก
อร่อยอร่อย
รวม รวมให้หน่อย
รวมรวมให้หน่อยได้ไหมสแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับ มาเลยมาเลยครับ ร้านบ่าวอ้วนยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็เข้าไปติดตามรับชมได้ในที่แฟนเพจ Facebook นะครับ บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ ในช่องทาง YouTube นะครับ คิวนี้จัดเต็ม หกลูก หกลูก ปอกไปลูกหนึ่ง เลือกเลยจ้า ชอบแบบไหนชอบลูกลูกเล็กลูกใหญ่
อ๋อหนูซื้อแล้วจ้ะ
สองเก้า สองเก้าหกหก
ขอขอชิมสักนิดได้ไหม
สองเก้าหกหก
พ่อค้าเท่าไหร่นะสองเก้าหกหกใช่ไหมคะ สองเก้าหกหก
อืมเดี๋ยวให้พ่อค้าดูให้อีกทีหนึ่งครับแป๊บนึง คิวนี้ หกลูกเลยนะครับ
โอเคได้ เอาแล้วปิ้งแมง
<laughs> เนี่ยลูกนี้ก็สวย แต่ลูกลูกไม่ใหญ่ถ้ากินคนเดียวครับ ถ้ากินคนเดียว
มันไอ้อินทผลัมนี้มันจำกัดเลยมันไม่ค่อยพอดีพอดีเลยเพราะว่าเราเราไม่มีก้านเยอะเราเหลือก้านใหญ่ แป๊บนึงนะพี่ครับผมคนเดียวมันจะวุ่นหน่อย ไม่เป็นไรพี่แกลูกเดียวเอง
อืมแกแป๊บเดียว
แต่นี่แหละกินในรถ หิว
<laughs> ลูกค้า
แต่เพชรบูรณ์ไปไหนอำเภอไหนพี่เชียนนะ
น้องน้องไทยครับ
น้องไผ่จ้ะ
น้องไผ่
พี่เชียนบ้านเกิดลูกสาว
อ๋อ
วิเชียนวิเชียนก็บ้านบ้านเกิดพ่อนะ
ลูกสาวพ่ออยู่พี่เชียน
อำเภอวิเชียร สมัยตอนเด็กๆเป็นอยู่ประมาณปห้าปหกไปเอาหน่อไม้อ่ะ
ครับ
อืม
โอ้โหโคตรเยอะเลยขึ้นเขาอ่ะ
เยอะหน่อไม้
เยอะจริงๆเฮ้ยดีครับเลือกเลยครับ เอาเล็งลูกก่อนเล็งลูกก่อนเดี๋ยวเขามาดูเนื้อเล็งลูกก่อนว่าชอบภูแบบไหนเล็งๆมา ถ้าไม่เล็งก็เดี๋ยวผมจัดให้
เล็งเล็งลูกไว้ก่อน
ลุงรองมันก็กลับไปเหมือนกันไปเพชรบูรณ์อ่ะมันบ้านมันอยู่ บ้านอะไรอำเภอวิเชียรบ้านอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ใช่ใช่ เอาครึ่งโลเอาหล่นหรือเอาช่อ
ตัดเอาเลยครับ
ฮะ
เอาช่อ
ใช่ถ้าหล่นมันก็จะได้ไม่ได้ก้านมันก็เวลาเอาช่อไปก้านก็โยนทิ้งอยู่ดีเนี่ย ไม่มีใครกินหรอกก้านน่ะ
<laughs>
โลร้อยห้า
ความสวยความสวย
ใช่ผมขายไม่แพง
ครึ่งโลเท่าไหร่เจ๊
ครึ่งโลเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อเหรอ
มันจะเป๊ะพอดีเลยครึ่งโลเจ็ดสิบห้าเลย
โทรบอกลุงวันเดินมารับเดี๋ยวหิ้วไม่ไหวอะน่ะหนักปวดขาด้วย
ทุเรียนขายดีเจ้าเดียวนะ
มามารถยนต์ใช่ไหม
ครับมาเลยมาเลย
รถจอดอยู่หน้ารถบัสอยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรหิ้วไปด้วยกัน
อยู่ได้อยู่ได้ไม่เป็นไร
โอ้ครับ
ไม่ต้องมีกลัวเราไม่ได้ไปส่ง
<laughs> คิวนี้หกลูก สวยๆ
แหมทุเรียนเจ้านี้ขายดี
ครับขายดีครับ
นะ
ขายดีขายดี
ใช่
ขายดีขายดี
ร้านดังใน แฟนเพจนะครับ
แป๊บนึง
ร้านดัง แป๊บนึงครับ
เอ้ทีมงานเนี่ยคนไปไหนวะ
พ่อค้าลูกไหนนะที่ว่าทานได้เลยอะค่ะ ที่ผ่านี่ใช่ไหมผ่านี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเจาะเจาะเจาะอยู่ใช่ไหม
ใช่จอยจุพูน
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวหาอยู่
นี่นี่ลูกนี้
มันที่ลูกใหญ่ๆหรอครับ ลูกใหญ่
ลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่ๆครับ
ที่ตัวเองว่าไปอะหมายถึงว่ากินได้เลยพรุ่งนี้มากินได้ทุกลูกเลย
ครับพรุ่งนี้ถ้า
ค่ะ
เออกินได้ทุกลูกไม่มีว่ากินไม่ได้ได้ทุกลูกแล้วเนื้อสวยด้วย
ชอบ
ค่ะ
เนื้อเนื้อเหลือง
ถุงน้อยเนี่ยถุงใหญ่เบิดยังวะ ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยแต่จะหน่อยคนนี้ผมก็ยังยัดเขาอยู่ ไม่ต้องย่าน
<laughs>
แต่รุ่นที่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงที่สองมันจะซ่อนเมื่อนี่ผมซ่อนไปได้อ่ะไปเลย นี่เอาใส่นวลหน่อย ใส่กันตัว ดึงมาไว้รถ เออ
ช้อนช้อนให้แกก่อนอ่ะอ่ะ
หมอแม่ผมย้อนเองกลับไปเลยพี่พี่กลับไปเลย ทีละลูกค่อยๆใส่
ติดมา
โอ้ยเปียก
โอ้ยขายดีจังเว้ยเจ้านี้
ขายดีครับ ร้านดังในแฟนเพจครับ
พี่แดงช่วยช่วยหน่อย
ถ้าผู้ชายคนนั้นยืนรอเอาครึ่งชั่วโมงเอาครึ่งโลเลยไม่มีใครขายแกเลย จะอยากกิน
ตัดเอาเลยพี่ ตัดเอาเลย
ก็อยากถึงสองลูกไหวไหม
ถุงมาใส่เลยลูกเอ้ยใส่เองลูกครึ่งโลอ่ะเอาลูกร่วงป่ะ
ตัดเอาเลย
แล้วเอาพวง
เอาพวงเขาจะเอาพวงครับ
เอาพวงเหรอลูกเอาพวงเหรอ
แป๊บนึงครับเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว ของอร่อยต้องใจเย็นๆ
อืม
เออจะกินของอร่อยต้องใจเย็น
ปลาตรงนี้ตันไก่ตัดให้ลูกค้าตัด ตัวร้านป๋าอ้วนนี่เลือกได้ครับ
ฉันไม่รู้ว่าไอ้ลูกเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกอะไร
โอเค ขอบคุณ
ไหนครับ
ฉันก็สงสัยไอ้ลูก
ครับโชคดีครับโชคดีลูก
อะไรนะ
เหลืองๆเนี่ย
อินทผลัมครับ
เออเขาบอกอินทผลัมก็มันไม่เคยกินอ่ะ
ครับ
เอาช่อหรือเอาร่วง
เขาเอาพวงแล้วเอาร่วง
เอาครึ่งโลนะ ไม่เอาโลหนึ่งเลยเหรอ
คึกคักคึกคักมาก
มันแพงไม่มีตังค์ ครึ่งโลได้แหละครึ่งโลพอ ครึ่งโลนี่ก็เจ็ดสิบห้าไปแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ใจดีใจดี ฉันยังไม่เคยกินเลย ขอชิมสักลูก
ไม่เถียงหรอกครับเพียงแต่ว่ามัน
นี่
ใครมาก่อนก็ไม่รู้
นี่นี่นี่ฝั่งนี้เสื้อแดงมาก่อนครับ
ฉันยังไม่เคยกินฉันขอชิมสักลูกนะไอ้เหลืองเหลืองเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ มีลูกค้าจองลูกนี้
ว่า ขอชิมสักลูกนะ
เนื้อได้ไหม เปลือกบางด้วย
กรอบนอกนะ
กรอบนอก
อร่อยตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้กินแล้วอร่อยตรงไหนล่ะก็ดูเอง
<laughs>
มาบอกมาถามคนนี่เราไม่รู้หรอกว่าอร่อยตรงไหน อันนี้มันแข็งไปลูก ทุเรียนได้ไม่ได้บอกนะเนื้ออย่างนี้มันหวานอร่อย
ได้
สามเจ็ดแปด แกะไม่แกะ
แกะ บ่แกะบ่ได้กินเด้ ครับแกะ อู้นะ